สบายดียามเช้าๆ เด้อ สบายดียามเช้าๆ แม่หมอนก็ลุกแต่เช้าพุ้นนี่ ลุกแต่ตี 5 ครึ่ง ตื่นมาก็ทำงานแหละพี่น้อง ตื่นมาก็ทำงานแม่หมอนน่ะ นี่ ดอกนี่หล่น เฮาหล่นเมื่อกี้นี่ ขึ้นเหลืองอีกแล้ว ทองอุไร บรรยากาศยามเช้าให้เบิ่งเนาะ เป็นจั่งใด สดใสบ่พี่น้อง อันนี้นี่ ถ้ามันแห้งเก็บหมดเรียบร้อย แล้วก็จั่งสิปัดหน้าบ้านให้แปน ตากกาบไม้ให้มันแห้ง เอาไว้ดัง แล้วก็ถ้าเพิ่นเราสิจัดการดอก เราก็สิปัดสิกวาดเบิด แปนเบิดแหละ หน้าบ้านนี่บ่มีอีหยังละ ให้ไม้นี่แห้งก่อน นี่เนาะ ให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศธรรมชาติ เป็นแนวใด นี่ เป็นตาอยู่ตาเซาบ่ล่ะ นี่ โต๊ะนั่งเล่น ตูบนั่งเล่น นี่ก็เตียง หน้าบ้านแม่หมอน มันเป็นตาอยู่อยู่บ่ล่ะ นี่ ผู้ใดเนาะว่าบ่เป็นตาอยู่เฮือนแม่หมอนบ่สะอาดสะอ้าง เบิ่งเอาซะเด้อ สิถ่ายให้เห็นทุกอย่าง นี่ เตียงนอน พะเบิ่นลูกชายเฮ็ดให้ นี่แหละ บ่ให้ย่องเสียจะได ข้อยก็ต้องย่องลูกชายข้อยเนาะ เออ ลาวเฮ็ดให้ข้อยทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ได้สาดปูนอน อย่างนอนนี่ก็นอน ทำความสะอาด ปัด ตื่นมื้อเช้ามาก็ได้ ปัดแปนตะลุมตะราง นี่ ความสะอาดเรียบร้อย นี่ อยากนอนเตียงนี่ก็ได้ สบายเสวยบ่ล่ะ ตารางแม่หมอน อากาศร้อนลงมาอยู่ตารางนี่เย็นจ้อยจ้อยได้ เห็นบ่ หาให้เบิ่ง นี่แหละ สมบัติก็คันเดียวอันนี้แหละ สมบัติแม่หมอนเนาะ ปัดทำความสะอาดเรียบร้อย ตะลุมตารางตื่นมา แม่เฮือนก็คือเฮ็ดหยังว่าซั่นซะ มาก็เฮ็ดอันนั้นสัมภาระอันนั้นแหละ นี่ ขี้ไคก็คือเป็นจั่งซี้ ปัดสะอาดเรียบร้อย ขี้ไคก็ได้ จัดแจง พื้น อันนี้กระสอบพื้น อันนี้ของเฒ่าหำ หามาให้แม่ อันนี้นะ เฒ่าหำแบกมาให้แม่ พื้นส้นพื้นก็จะเผาถ่านนะนี่ แบกมาให้แม่ของเฒ่าหำ คือจั่งซี้ นี่ ขี้ไคเนาะ มันก็บ่ได้ติดกะหลอกกะโหลอิหยังดอก ขี้ไคบ้านนอกก็อยู่จั่งซี้แหละ นี่ ปัดเบิดนะมื้อนี้ ขี้ถอกขี้เทาตื่นมากก็กวดขี้เทาออกปัดถิ่ม เนาะเตาไข่แม่หมอน อันนี้ก็สิต้ม คอเป็ดเด้อพี่น้อง อยู่ในนี้ใส่หัวข่าหัวสิไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ส้มเสียวใบส้มเสียว อยู่ในนี้นะ นี่หัวทาบี อันนี้สิปิ้งหัวทาบีอันนี้นะทาเกือบเรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยแม่หมอนสิตัดต้ม ตีนก็ต้มนี่คอมันแม่หมอนสิต้มคอเป็ดเนี่ย เครื่องในมันคือสิเห็ดลาบนี่ ซื้อคอเป็ดมาเมื่อนั้นนี่ติดลาบเครื่องในตับไต ใส่หยังมันหนังมัน แม่หมอนสิลาบนี่ ได้ทั้งลาบได้ทั้งต้มซื้อคอเป็ด2 คอ 60,000 กีบ สิเห็ดลาบลูกสาวสิมากินข้าวนำมื้อนี้ นี่แหละการเป็นอยู่ตื่นมายามมื้อเช้าก็คือเห็ดจังสี่ทำกับข้าวเนาะ ข้าวก็นึ่งแล้วเรียบร้อยสวยเรียบร้อยนี่ เป็นอายทวนๆตื่นมากระดังไผ่หนึ่งข้าว หน้าที่แม่บ้านเนาะ จังสี่แหละ ความสะอาดเรียบร้อยของแม่มอนก็คือจังสี่เนาะเบิ่งเอาเด้อ นี่ก็ต้มผักตัดคอ ผักเป็นตอนต้ม ต้มคอต้มตีนมัน เห็ดน้ำสดอันนี้นะ โอ้บ่เห็นเนาะพี่น้องควันไฟ นี่ก็แม่มอนสิมาซอย เครื่องในเด้อ ซอยเครื่องในเป็ด สิลาบ อันนี้หนังมัน ซอยแล้วก็สิขัวมันสุก ขัวมันสุกเขาก็มาลาบ ซื้อคอเป็ดมาเห็ดลาบ บ่อยากปิ้ง มันบ่อยากไปกินแห้งโพดบ่มัก เห็ดลาบกินแซ่บกว่า ลาบไตลาบหนัง ตับไตมัน เอาอันนี้มันยังเนาะคอเนาะอันนี้ มันก็พอกินได้คอเป็ดนะ คอหนึ่ง30,000 กีบ บ่แพง60 บาท ก็ได้มาเห็ดลาบได้ลาบกิน ได้ต้มบ่จากต้มกับปิ้งก็ได้คอมัน หัวมันเขาก็ปิ้งหัวทาบี ไตใหญ่ๆ ไตก็ได้ ลาบแล้วก็พากินกับ อยากหยังเฮาก็เฮ็ดกิน บ่ว่าให้ไผ บ่ได้เดือดร้อนไผเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอยากหยังเฮาก็กิน เฮาก็ซื้อมากิน ครอบครัวเฮา อย่าไปสนเรื่องครอบครัวอื่น เพราะว่าครอบครัวอื่นเฮาบ่ได้เลี้ยงเพิ่น เฮาบ่ได้ให้เพิ่นกิน บ่จำเป็นเฮาสิไปเว้า สิไปซ่อมแลงซ่อมงายเพิ่นดอก กินอิหยังมื้อนี้ เพิ่นกินหยังมื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้ เพิ่นไปไสมื้อนี้ บ่จำเป็นไปซ่อมปานนั้นดอก เมื่อย อยู่กับครอบครัวตัวเองน่ะดีที่สุด จะไปยุ่งครอบครัวคนอื่น เดี๋ยวเขาซังหัว เนาะ ที่แม่หมอนเห็นมาเนี่ย โอ้ย เว้าตลอด คือแม่หมอนเนี่ยบ่ได้เฮ็ดอีหยัง บ่ได้เว้าหยัง ยังมาเว้าถึง ยังมาเว้าใส่ กลุ่มที่บ่ดีนะ กลุ่มมักเว้า อันจักเพิ่นได้เงินหลายปานใดเนาะ เพิ่นออกมาเว้าสดๆๆๆ ได้เงินหลายอยู่บ่ เดือนละจักหมื่น ตั้งช่องออกมาเว้า ออกมาด่ามาคนไทบ้านนะ เบิ่งหอพักเพิ่น หออันนั้นเพิ่นก็แคบๆ ซะ แต่คราวเห็นกันดอกตะกี้ เปิดกล้องใส่กันเนาะ โทรหากันทุกมื้อนะ เห็นหมดแหละ เพิ่นอยู่แบบใดแบบใด แต่แม่หมอนเห็นหมด คนที่ออกมาเว้าใส่มาด่า คนดีๆ นำกัน ฮักแพงกัน คุยกันทุกมื้อทุกคืน สุดท้ายมามันตั้งช่องด่า เงือดเนาะ งง เงือดอีหลี มาเว้าใส่จังซั่นจังซี่ คนลาวคือกัน เว้าให้กัน คนไทยก็เว้าเฉพาะกลุ่มเด้อพี่น้อง กลุ่มบ่ดี ปกติเนี่ยคนไทยเนี่ยนิสัยดีได้ ปากหวานเว้าม่วน จ้าขา จ้า มันม่วนแท้ใด แม่หมอนย่องย่อง แต่ว่ามันหากมีกลุ่มบ่ดีเนาะพี่น้อง บ่ได้เว้ารวมเด้อ แม่หมอนบ่ได้เว้ารวมเด้อ แม่หมอนเว้ากลุ่มบ่ดีเด้อ เว้าพวกกลุ่มบ่ดี กลุ่มที่ออกมาเว้าใส่ครอบครัวคนอื่นน่ะนะ บ่ได้เว้ารวมเด้อ อย่าเข้าใจผิดว่าเว้ารวม เว้ากลุ่มที่มักเว้า มักเม้นมาใส่ แนวนั้นแนวนี้นะ นี่ได้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย หลายเติบส่ำสิลาบ ใส่หอมใส่หยังนี่ก็ โอ้ย แซ่บคักปานหยัง นี่ก็เอามาขั่วเด้อพี่น้องเด้อ ก็เรามาขั่วมันสุก สุกเราก็สิเฮ็ดลาบ นี่ได้หลายเติบ ไตสองไตสองตับ มีหนัง ยังไส้มันอีก ไส้มันเราก็ต้มอยู่หม้อเลย แล้วก็มาซอยใส่ หลายเติบพี่น้อง นี่ก็สิปิ้ง เอือบเกลือแป้งนัวเรียบร้อย บีทาใส่เรียบร้อย หัวทาบี อันนี้นะ สิปิ้งหัวทาบีกินเด้อ บัดนี้ก็มาปิ้งหัวเป็ด หัวทาบีเด้อ เห็นบ่นี่เป็นตาแซ่บบ่ เหลืองอ้อยหอยพี่น้อง กินปิ้งหัวเป็ดนำแม่หมอนเด้อ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยัง ถ่ายนั่นถ่ายนี่อยู่ในเฮือนในซานเนาะ ให้เบิ่ง ให้เห็นว่าซั่นซะ วิถีชีวิตอยู่แบบใดกินอีหยังแต่ละมื้อ <laughs> พี่น้อง โอเค ไปเบิ่งคลิปกินต่อเด้อ บาย